สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งหนึ่งนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น reaction กับ Official Trailer กับซีรีส์วายหนึ่งเรื่องที่เราแบบรอคอยกันแบบนานมากๆนะครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่า Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืมนั่นเองก็เป็นผลงานการแสดงนะของน้องจิมมี่ซีที่เราเคยรับชมไปแล้วเนาะที่น้องเคยแสดงก็คือไวเวอร์ซ่าต้องบอกเลยนะคือแบบว่าตราตรึงหัวใจมากและแถมที่สำคัญคือเรื่องนี้นี่พุ่มกับใคร
พี่ออฟนพณัฐนะ
ผลงานของเขามีอะไรบ้างทั้งแค่เพื่อนกับเพื่อนนิทานพันดาวแต่เรื่องคือแบบนะสร้างความน้ำตาแตกให้พวกเรา ไปเยอะมากทีเดียวเราไม่รู้ว่าเรื่องนี้นี่แบบว่าจะมากน้อยแค่ไหนนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปเริ่มต้นด้วยกันดีกว่าในเวอร์ชันของตัว Official Trailer กับซีรีส์เรื่อง Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืมนะครับ
เดย์
เด
เขาเคยเป็นนักกีฬาทีมชาติ
แบด
คนเคยมั่นใจในตัวเองแบบนั้นเนี่ย
เอ้า
เดย์เป็นไร เดย์เป็นอะไรบอกกูนี่
อยู่ดีก็เป็น
ก็เป็นเลย
แบบนี้
แฟลต
ใครมันจะกล้าไปข้างนอก
น่าจะ คนหนึ่งอนาคตมองไม่เห็น แต่อีกคน
โดนคดีเลยมา
มองไม่เห็นอนาคต
ได้หรือยัง
เอาไว้เดี๋ยวพี่ติดต่อไปนะ
กูเราช่องเต็มละก็เรียนน้อง
โอ้ย
เฮ้ยคุณเฮ้ย สัมภาษณ์ก็คนจะตายห่างไงวะ
อุ้ย
โทษทีไม่คิดว่าจะเป็นงานแบบเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวดิ อยู่สัมภาษณ์ต่ออีกสักหน่อยคงไม่ตายใช่ไหม
ปากล่อตีแบบนี้ได้ใช้เงินหาหมออีกเยอะ
ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วแม่คนนี้แหละ
เอา
ดูแลเดย์อะเดย์เขามองเห็นไม่ชัดการมองเห็นของเขาเหลือแค่ 20%
คนดูแลคนใหม่ใช่ป่ะชื่ออะไรนะ
ชื่อหมอกผมให้เวลาไม่เกินอาทิตย์อะเดี๋ยวก็ออกฝีมือคุณใช่ป่ะ
อ๋อผมเคลียร์ให้คุณเองอะ
แล้วที่หลังอะห้ามเข้าห้องผมอีก ออกไปจากห้องผมออกไป
โดนช็อต
งี่เง่าชิบหาย
เออใช่ป่ะมึง
กูหมายถึงมึง
โอ้ย ความสัมพันธ์แค่คืบ
มันเป็นไงอ่ะภาพที่คุณเห็นอะ
ถ่ายใกล้ๆเนี่ยก็พอเห็นลางๆอะ
ใกล้แค่ไหนอะ
แค่คืบเหรอ
ใช่
ทำไรอ่ะ
ไม่อยากรู้อ่ะว่าหน้าผมเป็นไง
อ๋อ
กระจกตาของคนไข้แย่ลงกว่าครั้งล่าสุดที่มาตรวจนะครับ คนไข้อาจจะมองไม่เห็นไปตลอดชีวิตครับ
โอ้โห ในโลกที่มืดมน
มันน่ากลัวนะเว้ย เวลาที่เราโดนมองว่า ไม่ปกติอะ
แล้วมึงคิดว่าแม่งง่ายนักเหรอฮะที่กูดูแลมึงเนี่ย
ไม่คิดว่า เดย์ดูแลตัวเองไม่ได้ คุณแม่งก็ไม่มีวันเข้าใจหรอก เวลาที่ส่องกระจกเราไม่เห็นตัวเองอะ แม่งรู้สึกยังไง
ว่าเขาช่วยนำทางกันและกัน
เดย์ไม่เห็นหรอกว่าสภาพเขาเป็นยังไง เดย์เห็นแค่ที่ผ่านมาเนี่ย
เพลงเพอจัง
เขาเป็นคนเดียวที่ไม่สงสารเดย์ไม่ได้ทำให้เดย์รู้สึกว่า
อืม
เดย์เป็นคนพิการ
ก็ในฐานะแฟนเก่า กูอิจฉาน้องเดย์อิจฉาที่เขาทำให้มึงยิ้มได้ไง
มึงต้องถามตัวเองสิว่ามึงคิดยังไงกับพี่เขา
อืม อืม
ภาพ
โอ้โหเพลงเพราะมากเลยอ่ะ เนาะเพลงเพราะมากเลย
เพลงเพอมาก
กูเป็น partner มึงนะเว้ย กูก็ไม่ได้อยากจะคู่ใครหรอก ถ้าไม่ใช่มึงอะ
อืม โอ้โห
พี่รู้ไหม ผมเพิ่งจะเข้าใจเนี่ย บางอย่างเนี่ยเราไม่ต้องใช้ตามอง เราก็มองเห็นมันได้
ใช่ บางอย่างมันก็ต้องใช้หัวใจรับรู้ ก่อนที่สารสุดท้ายจะหมด พี่จะไม่มีวันปล่อยมือเดย์ พี่สัญญา
นี่แหละ ภาพสุดท้ายที่อยากเห็น
ตายแน่ตายแน่โอ้ย
เตรียมตัวเลย
โอ้โห
โอ้ บอกได้คำเดียวว่าไม่เหลือ
เนาะมันถึง
ร้องไห้ไม่เหลือ
เตรียมตัวร้องไห้เลย
ร้องไห้อะ จริงแล้วก็ค่อนข้างชอบบทเนาะ
อืม
เรารู้สึกว่ามันแบบเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่อะไรเงี้ย
แล้วก็อาจจะสะท้อนความแบบว่าคนที่เขาอาจจะมองได้เหลือแค่ 20%หลายๆอย่างอาจจะได้เห็นหลายๆมุมใน
ใช่ เออ
ใช่
การใช้ชีวิตด้วยอะไรอย่างนี้
เออ หรือแม้กระทั่งแบบผู้พิการทางสายตาเนาะเออต่างๆอะไรเงี้ยเราได้เห็นว่าเขาแบบรู้สึกยังไง
อ่าฮะ ยังไง
อะไรอย่างเงี้ยเออ
กับแล้วก็แบบว่าการใช้ชีวิตด้วย
การใช้ชีวิต
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวของเดย์เองอ่ะเขาก็จะแบบว่าไม่ชอบคนที่แบบว่าสงสาร
สงสารเขา
เออมา
เขา
ถูกอืม
สงสารเขา
อะไรอย่างนี้เออก็จะแบบว่าก็จะมามีการมาเจอกันกับหมอกที่แบบว่าเหมือนหมอกเนี่ยพยายามไปสมัครงานหลายๆ
อืม <laughs>
เออใช่แล้วเขาไม่รับ
ที่แต่ก็แบบว่า
เออเขา
เออ
เหมือนคดีติดตัวมันเยอะ
ไม่รับ
ใช่
เขาบอกอะไรมองไม่เห็นอนาคต
เออ
<laughs> ใช่ไหมเออ
เออก็เลยแบบว่าเหมือนพอมาสัมภาษณ์อันนี้ก็แบบว่าไม่ได้คิดว่าจะเป็นงาน
เออใช่
แบบดูแลอะไรอย่างนี้เออเขาก็เลยแบบว่าเหมือนแบบไม่คิดว่าจะเป็นงานแบบเนี้ยเออไปละอะไรเงี้ยเขาบอกสัมภาษณ์นิดนึง
อืมอืม ไปละดีกว่าเออแต่ปรากฏ อะสบายนิดนึงไหน
เออเขาไม่
สะพายหนึ่งคงไม่ตาย
ก็มาละ
ตายหรอกมั้งเออ
หรอกมั้งเออ
เอออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เลยแบบว่าเหมือนเห็นว่าคนเนี้ยเขาไม่ได้สงสารเขาก็แบบเออคนนี้
อืม
เออคนนี้แหละ
แหละเอาเลยอย่างเงี้ย
เออก็เลยอารมณ์แบบว่าเหมือนประทับใจ
อะไรอย่างงี้ เออ
<laughs> ประทับใจแบบการพูดคุยกันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็โอเคก็ได้แบบมาดูแล
ใช่
อืม
แล้วก็เหมือนได้แบบได้แบบว่าเรียนรู้ ในวิธีการดูแล
อืม
รวมถึงอาจจะเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยกันแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
พออยู่ด้วยกันแล้วก็คิดว่าน่าจะได้เรียนรู้ในมุม
อืม
กันและกัน
ชีวิตแหละหลายๆอย่างเอออะไรเงี้ย
ใช่ เออเนาะมันก็จะเป็นแบบว่าอีกมุมหนึ่งที่แบบว่าคนทั่วไปอาจจะแบบไม่ได้เห็นอะไรประมาณนี้
แต่ก็อยากรู้แบบว่าอยากรู้สาเหตุจริงๆของเดย์ด้วย
เออว่าทำไมอยู่ดีถึงแบบการมองเห็นเนาะ
อะไรเงี้ยแต่ถ้าดูจาก trailer เมื่อกี้มันก็จะแบบเกี่ยวกับแสงแฟลชใช่ปะล่ะเอออะไรเงี้ย
เอออาจจะแบบยิงเข้ามา
ใช่
เออ
พอดีก็เลยแบบส่งผลนะณตอนนั้น
ซึ่งแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอดูในซีรีส์จริงๆอีกทีเออ
เออว่าสาเหตุที่แท้จริงนะคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เหมือนก็ทำให้เขาเองก็รู้สึกเหมือนคนที่แบบมีอนาคตอะเนาะ
อืม
อืม
อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบมันเหมือนต้องหยุดลง
เออ
กำลังจะหมด
อะไรเงี้ย
ใช่
อนาคต
อืม
มันก็คงจะแบบรู้สึกแบบหลายอย่างอะ
เออ
น่าจะหลายอย่าง
เออหลายอย่างจริงๆเนาะแล้วก็มีเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยที่อ่ะอย่างคู่ที่เป็น
ใช่
mate เขาใช่ป่ะไอ้ที่เป็นคู่ตีแบดมินตันด้วย
อืม เป็นคู่ตี
คู่ตีแบด
กันอะไรเงี้ย
แบดมินตันอืม
ความสัมพันธ์ก็จะเป็นอีกความสัมพันธ์หนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นลักษณะยังไงหรืออะไรก็ตามส่วนฝั่งของอีกคนนึงก็หมอกใช่ป่ะ
อ่า อ่า
หมอ
อ่า
หมอกเองก็ได้กี่เห็นแวบบอกว่าในฐานะคนที่เคยเป็นแฟน
แฟนเก่า
แฟน
เก่า
อืม
เก่า
แสดง
น้ำตาล
เออ
เออตัวละครที่น้องน้ำตาลรับบทก็อาจจะเคย
ใช่
อืม
เป็นแฟนเก่ากันนี่แหละ
อ่าแต่ก็น่าจะแบบว่ามาใช้ชีวิตด้วยกัน
เออก็ เออเป็น
อืม
แบบว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันแล้วก็แบบว่าเหมือนคอยเป็นเพื่อนที่ดีอ่ะปรึกษากันอะไรเงี้ยเออ
เพื่อนกันตอนหลัง ให้คำปรึกษาเออประมาณนั้นเนาะแล้วก็เดี๋ยวต้องคอยดูแหละว่าหลังจากที่เขาแบบดูแลซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆแล้วความสัมพันธ์มันจะไปถึงจุดไหน
อืม จุดไหน
แล้วอาการของเดย์ครั้งนี้จะหายเป็นปกติหรือไม่
อืม
อืม
หรือว่าจะจบแบบไหนเอออันนี้อีกหนึ่งสิ่งที่อยาก
อ่า อันเนี้ยน่าลุ้น
ใช่ใช่
รู้เนาะ
น่าลุ้นที่สุด
เป็นตอนจบที่เดาไม่ได้เลย
เออ
เดาไม่ได้จริงๆแต่เรารู้สึกว่าตอนจบมันต้องแบบสวยงามอะ
อืม
สวยงามแน่นอนเดี๋ยวต้องไปรอดูแหละว่าจะเป็นยังไงแต่ผลงานของพี่ออฟก็การันตีอยู่แล้ว
แน่นอน
ว่าถ้าร้องไห้ก็ร้องไห้ถึง
แน่นอน
<laughs> ไม่ต้องห่วงอ่ะแล้วก็อีก
แล้วขอพูดเลยนะเพลง
เออ
อ่า
ประกอบเพราะมาก
จริงเพราะมากเพราะตั้งแต่ประโยคที่ขึ้นแล้วมันได้ค่อยไล่มาเรื่อยๆเนาะ
จริง
ใช่
จนถึงต้นฮุกอะเราก็แบบรอฟังว่าฮุกจะเป็นไงเพราะคือมันไล่สเกลความแบบอยากฟังมาเรื่อยๆไงพอถึงฮุกปุ๊บโอ้โห
เออ โห
อืม
จบละเออ
จบคือเพราะมากเพราะมากแบบเข้ากับตัวแบบ mood ของซีรีส์มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไปรอดูกันแล้วกันซึ่งซีรีส์เรื่องLast
อืม
Twilight เนี่ยผมก็จะ on air แล้วตอนแรกก็คือวันที่ 10 พฤศจิกายนนั่นเองนะผมก็จะเป็นคืนทุกวันศุกร์เวลา
อ่ะฮะ
2 ทุ่มครึ่งสามารถรับชมได้ทางช่อง จิมมี่15 นะครับผมแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังพร้อมกันนะครับผมได้ทางช่อง YouTube GMMTV นั่นเองนะครับผมโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผม Selection กับ Official Trailer กับซีรีส์เรื่อง Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืมนะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝาก @IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ